สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ Sequential Drilling นะครับ เรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าความจำเป็นของตัว Sequential Drilling มันเป็นยังไงนะฮะก็คืออย่างงานตัวนี้นะครับมันเป็นคล้ายเหล็กตัว I นะครับ มีการเจาะรู 8 มิลนะครับทะลุจากด้านบนลงไปถึงด้านล่างนะครับ เราลองจินตนาการว่าถ้าเกิดเราเจาะด้วย Circle เจาะปกตินะครับ มันจะสมมุติว่าเจาะแบบ G83 ก็ได้นะครับ พอเราเจาะ G83 นะครับ ทูลงมาเรื่อยๆนะครับลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นะครับตรงช่องว่างมันก็ยังใช้ Circle งานเจาะอยู่นะฮะ จนฝ่าจะถึงชั้นที่2เนี่ยนะครับ มันจะเป็นนะฮะ air cut ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย นะครับคราวนี้นะครับเรามาลองดู Sequential Drill นะครับ อยู่ใน Hole Making นะครับ แล้วก็ไอคอนที่ 4 นะครับ Sequential Drilling นะครับ Sequential Drilling นะครับ ตรง Location ก็เลือกปกตินะครับ ของงาน drill ทั่วไปเลย ต่อมานะครับผมก็เลือกในส่วนของ Specify Feature Geometry นะครับ ผมก็ลากครอบ นะครับ ลากครอบเลย นะครับ มีทั้งหมด 8 รูนะครับ ผมเลือกเป็นแบบ shortest path นะครับ แล้วก็ reorder สักนิดหนึ่งนะฮะ ให้มันเรียง 1 2 3 นะครับ โอเค นะครับ ตอน output นะครับ แนะนำว่านะครับ ถ้าเกิดเป็น sequential drilling เนี่ยนะครับ ใช้เป็นแบบ single move นะครับMachine Circle กับ Single Move นะครับ แตกต่างกันก็คือ ตัว Single Move เนี่ยนะครับ มันจะเอาเป็น G0 G1 G0 G1 ถ้าเกิดเป็น Machine Circle ก็คือ G83 นะครับ แล้วก็ นะครับ หรือว่า G พวก G81 ต่างๆนะครับ ผมใช้เป็นแบบ default ก่อนก็คือ interrupt ธรรมดานะครับ แล้วผมก็ นะครับตั้ง feed นะฮะตั้งรอบตั้ง feed สมมุติว่า spindle ผมนะฮะ1,000นะครับ feed ผมบอกว่าอยู่ที่500นะฮะขอโทษที นะครับ Feed อยู่ที่500นะฮะปึ๊บ generate ละนะครับ คราวนี้เรามาลองดูนะฮะตัว sequential drill กัน นะครับมาลองดูกันนะฮะ sequential drill เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดดูจากวิวด้านข้างจะเห็นชัดเจนนะครับ ผมกดนะครับทีละ step นะครับ มันก็จะวิ่งลอยมาเหนือหน้างาน 3 มิลนะครับ ลงเจาะด้วย feed นะครับ feed 500นะครับ ถ้าเกิดเราลองนะฮะดูตรงนี้นะครับ feed นะฮะ นะครับ เจาะด้วย feed 500นะครับ เจาะด้วย feed 500ทะลุมาเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงระหว่างช่วงนี้นะครับ ลงมาถึงปากรูถัดมาเนี่ยนะครับ จะวิ่งด้วย feed G0 นะครับนะครับ feed G0 ก็จะเห็นในส่วนของ feed ครับโชว์เป็น 0.00 ตรงนี้นะฮะ นะครับ ต่อมาก็ใช้ feed 500 ต่อนะครับ step ต่อมากลับด้วย feed G0 นะครับ ทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ผลลัพธ์ในการโพสต์ออกมาเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมกดโอเคตามนี้นะครับ ผมเลือกโพสต์นะครับ แล้วผมก็กดโอเค นะครับ ผลลัพธ์ในการโพสต์นะครับ ก็ เริ่มต้นเลยนะฮะเริ่มต้นเลยก็คือนะครับ มันจะ เริ่มลงไปที่ Z3 นะครับ ลงไปที่นะครับ ด้วย feed นะครับ500นะครับ ลงไปที่9นะครับ แล้วก็ feed G0 ลงไปที่-42 แล้วก็ feed G1 นะครับ ลงไปที่-54 แล้วก็ขึ้นมา Z3 แล้วก็ขึ้นมา Z10 นะครับด้วย feed G0 นะครับ เลื่อน X นะครับ เพื่อเจาะรูถัดไป นะครับ sequence เป็นอย่างนี้เลย คราวนี้นะครับมันมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ สมมุติว่านะครับงานเราแต่ละชั้นมันหนานะครับ มันจำเป็นจะต้องเจาะแบบนะฮะคล้ายๆกับ peck drill นะครับ ผมเลือกไปที่ interrupt นะครับ แล้วก็ผมเลือก interrupt with chip break นะครับ chip breaking นะครับ chip breaking นะครับ เราต้องการนะครับ อันนี้เหมือนค่า Q นะฮะตรงนี้นะครับ maximum distance สมมติว่าผมลงชั้นละ 2 มิล step clearance ก็คือระยะถอยนะครับ จากชั้นที่เจาะ สมมติว่าผมถอยนะครับ 1 มิล นะครับ ผมตั้งระยะถอย 1 มิลนะครับ โอเค นะครับ ผม generate นะครับ ผมเลือก verify นะครับ ผมไปที่นะครับ 1 นะครับ ก็ลงไปที่นะครับ Z3 นะครับ Z -1.98 นะครับ แล้วก็ถอยเป็นนะครับ0 -0.98 นะครับ ถอยขึ้น นะครับ ถ้าเกิดเราลองดูค่าตรงนี้นะฮะ อันนี้ถอยขึ้นแล้วนะครับ 0.98 นะครับ ต่อมาก็ลงไปที่ 3.96 นะครับ 3.96 นะฮะ นะครับ ต่อมานะครับก็คือไปที่ 2.96 ก็คือลบ 2.96 นะฮะ ก็คือเป็นระยะถอยขึ้น 1 มิล นะครับ เพื่อที่จะหักเศษนะครับ หรือระบายเศษ นะครับ นะครับ ก็จะเจาะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงช่องว่างก็ move ด้วย feed G0 ปกตินะครับ ก็ประหยัดนะครับในเรื่องของเวลา นะครับ แล้วก็ โอเค นะครับ ลอง 3D Dynamic นะโชว์ให้ทุกคนดูนะฮะ นะครับ ก็จริงๆมันมีตัว option สำหรับนะครับ Deep Drilling ด้วยนะครับ Deep Drilling นี่มันจะมี option เปิดน้ำปิดน้ำนะฮะคือ ในลักษณะของการเจาะ ดอกสว่านแบบยาวนะฮะยาวในที่นี้ก็คืออาจจะยาวสัก 20 เท่าของ diameter หรือ 30 เท่า diameter เนาะนะฮะเราจะต้องเจาะรูนำนะฮะมันจะมีการ control เปิดน้ำปิดน้ำด้วยนะครับ ในบางครั้งมันเป็น internal coolant นะครับ เราก็จะสามารถที่จะเปิดน้ำปิดน้ำนะครับ คือบางทีไม่สามารถเปิดน้ำตั้งแต่ก่อนลงรูได้ ก็คือต้องลงรูไปก่อนแล้วค่อยเปิดน้ำนะครับ ไม่งั้นดอกที่สว่านของเรายาวๆเนี่ยพอเปิด internal coolant เนี่ยมันมีโอกาสที่จะสะบัดนะครับ แล้วก็หักขึ้นมาได้ นะครับ ก็อาจจะต้องนะฮะมีการควบคุม sequence นะครับ ในส่วนของนะฮะการ ขยับสว่านนะฮะเข้าไปในรูแล้วค่อยเปิด coolant ต่างๆนะฮะมี option ของพวก coolant อยู่เยอะนะฮะตรงนี้นะครับ นะครับก็ตัว option ตัวนี้นะครับเป็นตัว option ที่น่าสนใจในการใช้งานนะฮะ